สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องเด็กเบียวโอ้โหโอ้โห วันนี้ผมมารีวิวตัวละครตู้ใหม่ทุกตัวเลยนะครับ ไปไปดูกัน วันนี้เราก็ มากับพี่หลามแล้วก็ เอฟ ซี ใช่ เริ่มจากตัวแรกนะครับ นักเก็ตไก่โอ้ มันเป็นตัว buff damage นะครับท่านผู้ชม ถ้า damage ขั้นสุดท้ายก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินค่าวางหนึ่งร้อยนะถือว่าเป็นตัว buff เริ่มต้นที่ดี มา ต่อไปผู้คุมสี่ห้าเฮ้ยผู้คุมสควิดเกม สีชมพูด้วยนะ เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม ขั้นแรกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ cooldown หนึ่งจุดห้า ระยะสิบสามนะครับ ขั้นที่สอง damage จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ cooldown หนึ่งจุดห้า ระยะสิบสามนะครับ ขั้นสุดท้าย จะอยู่ที่ damage หกร้อย ระยะ สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ตีเป็นแบบ first นะครับ หรือว่าตีแบบตัวเดียวนั่นเอง ไป ต่อไปมา นี่นะครับ แมว ที วี spinner ที วี spinning cat ที วี spinning cat หรือที่เราจะเรียกมันว่า U E R E O E R damage ขั้นแรกอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ cooldown สองจุดสอง ระยะสิบสอง นะครับ ใช้เงินวาง หนึ่งพันสองร้อย นะ ขั้นที่สองจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ cooldown สองจุดหนึ่ง ระยะสิบสาม ขั้นสุดท้าย damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ cooldown สองวิ ระยะสิบห้า นะครับ โอ้ แล้วก็จะกลายเป็น U E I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  <laughs> มาตัวต่อไปคือ หมายเลขสี่ห้าหกนะครับ ที วี สี่ห้าหก
Played these games before.
อะไร
I played these games before.
อ๋อจบจบจบกับพูดอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม
Before.
damage ขั้นแรก
Played these games
จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า cooldown สองจุดห้า ระยะสิบสี่
Played these games
ใช้เงินค่าวาง สองพัน นะครับท่านผู้ชม ขั้นที่สอง damage จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ cooldown สองจุดสี่ ระยะสิบห้า ขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ damage สองพันสามร้อยสิบ cooldown สองจุดสอง เอ้ย สองจุดห้า ระยะสิบหก นะครับท่านผู้ชม
Played these games before.
มาตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็คือ โกโจ ทีวีโกโจโอ้ damage ขั้นแรกจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้มี buff หน้ากากด้วยนะ cooldown สี่วิ ระยะสี่ Damage ขั้นที่สองจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยหกสิบ cooldown สี่วิ ระยะ สามสิบหก ขั้นสุดท้าย damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ระยะ cooldown นานไปหน่อยนะครับ ก็มีเดี๋ยวผมจะ buff damage ให้โกโจนะครับท่านผู้ชม ก็ damage จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสามครับ แล้วก็โกโจวางได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่โกโจผมนะครับ ก็เป็นโกโจคนข้างหลังที่กำลังตบมือแปะแปะแปะอยู่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปหาสุ่มเอากันล่ะ ไม่ก็ไปหา trade เอา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณพี่หลามด้วยนะ ที่ให้ยืมโกโจ กลางอาณาเขต
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดหัวใจ ขอบคุณคนที่แชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ใครกดติดตามขอให้โชคดี กดหัวใจอีกทีมีแต่รอยยิ้ม